เป็นหนึ่งในตัวที่ต่อเสร็จแล้วเท่กว่าที่คิดนะเนี่ย และนี่คือการรีวิว Monument Repair Type เป็นโมจีนในสเกลใหญ่หนึ่งต่อหกสิบ ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ใบเทาก็ถือว่าน่าคบนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็คือ Tallgeese นั่นแหละ แต่ว่าในสเกลหนึ่งต่อหกสิบเนี่ยลุงบันยังไม่ได้ทำนะ ในเรื่องของการประกอบเนี่ยมีหลายจุดเลยที่ต้องควานต้องเหลา คือมันประกบเข้าไม่ได้แบบแน่นมากๆ แต่ละ part เนี่ยก็จะมีลูกเล่นในการเปิดออกมาโชว์ไอพ่นหรือว่าโชว์โครงใน อาวุธของเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะติดที่ตรงไหล่นะ จะมีด้านหนึ่งที่เป็นปืน ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นโล่แล้วก็พอจะขยับได้ประมาณหนึ่งแพ็คหลังเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างเท่เลยนะ มีลูกเล่นในการเปิดปิดโชว์ไอพ่นแล้วก็ขยับได้ค่อนข้างหลากหลาย ตัวนี้ถ้าใครประกอบจะคว้านหรือเหลาเนี่ยอย่าทำเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะหลวม ตัวนี้อาจจะต้องเน้นจัดท่าบน Action Base นะ เพราะถ้าติดแพ็คหลังเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะหนักหน่อยๆ มีตัวดาบกับเอฟเฟกต์มาให้คู่หนึ่ง ตัวปืนเนี่ยมันก็กางขยายออกมาได้ แล้วก็จับ pose ท่าประมาณนี้ก็ถือว่าเท่ดี ตัวนี้ผมคงไม่แนะนำกับมือใหม่นะ เพราะอย่างที่บอกไปมันมีหลายจุดที่ประกอบเข้าเนี่ยยากมากๆ ต้องคว้านต้องเหลาต้องใช้เทคนิคหน่อย แต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นนักรบโมจีนที่มีประสบการณ์หน่อยเนี่ยแล้วอยากได้โมจีนหุ่นในสเกลใหญ่มาเล่นเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ลืมบอกไปเลยตัวนี้ติด decal น้ำที่ให้มาในกล่องนะ แล้วก็พ่น clear ด้านทับ ตัวนี้ก็จะกินพื้นที่นิดนึงนะ ใครจะหามาต่อเนี่ยก็อยากให้เผื่อพื้นที่ไว้ด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ ขอบคุณครับ